อืม
น้ำตำแตงนัวนัวพี่น้องเอ้ย
ว่ะ เอาพริกเอียวว่ะ อืม
เผ็ดบ่อยไหม
บ่เผ็ดครับ
อืมพริกอันนี้หน่วยใหญ่บ่ค่อย
บ่เหลือ
รสจัดส่ำใดจ้ะ
อืม
อืม อีปูนำเสนอจ้ะอีปู
สวัสดีครับพี่น้องวงไปสู้ขู่สุขคนครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองไปสู้ขู่สุขคนครับผม
สวัสดีค่ะ เจ้า
ป้าดมานี่พี่น้อง ตำข้าวโพดพี่น้องใส่บักแตง
ปูสุกเจ้า ปูทะเลสุก้เจ้าวันนี้
โอ ย
มาแนวสุกวันนี้บอกกินดิบ
โอ้ย
พร้อมเนื้อดาด หอมๆเลยเจ้าฮ้อนๆเลยเจ้านี่
โอ้ยน้ำลายแตกพี่น้องมาเด้อครับมาเด้อกินข้าวแลงนำกันครับผม
เจ้า
เอาเลยสะออม
เหลืองามยามดีเลยพี่น้องเอ้ยป๊าดข้าวโพดหวานๆเห็นแล้วกึดอยากเจ้า
โอ้ ยพูดนะ โอ้ยเอาเอา กินข้าวแลงนำกันครับผม
อืม โอ้หวาน อร่อย
ป๊าดนะ
อืมพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตด้วยนะ
อืม อืม
อืม อืม อร่อยเข้ากัน มาเจ้า
เทียบกับสิ้นดาดพี่น้องเอ้ย อืม
ชิ้นดาด ขาดบ่ได้ก็คือ ข้าวร้อนๆเจ้าหุยๆเลยพี่น้องเอ้ย
ครับ พี่ปู พี่ปูสดๆเลยครับอืม
อืม อืม
นะ
เยี่ยม อันไหนก็แซ่บจ้ะพี่น้องเอ้ย ว่ะ
อืม
อืม
อืมผักห้อง
อื้อหือ
ของหวานมึง อืม
อ่า จ้าไม่หอดเข่า
เมื่อนี้เป็นลมเป็นฝนพี่น้อง ข้างนอก ไม่ได้มาทางในครับ ขอแรงนะเพื่อนเขา
ฝนตกกับวันนะจ้ะเนี่ยวันนี้ ห่อปากผักจิ้มน้ำปลาร้ายั่วๆไปเลย อืม อืม อร่อย <laughs>
เข้ากันมันยังแล้วก็ปูมาพี่น้องนะ อืม
น้ำตำแตงนัวนัวพี่น้องเอ้ย
ว่ะ เอาพริกเหี่ยวว่ะ อืม
เผ็ดบ่อยไหม
บ่เผ็ดครับ
อืมพริกอันนี้หน่วยใหญ่บ่ค่อย
บ่เผ็ด
รสจัดส่ำใดจ้ะ
อืม
อืม อีปูนำเสนอจ้ะอีปู
อืม หมูสับ
พุ่นน่ะหมูดาด ใส่น้ำปลาร้าโอ้โอ้
หมูสเต็ก
<laughs>
หมูสเต็กนะครับ อืม
อืม นัวนัว เอาผลหวานจวกๆเลยจ้ะ อ
ว้าวมะเขือเทศไหม
ืม
ฮะ อืม
อื้อหือ
เปียกพวกใช่ปากเลย
ซอสเธอจะมะเขือเทศช่วงนี้
อืม
อีปูคนน่ะเพื่อนพี่น้องเอ้ย
อืม
อืม มาดูดอีปูกันจ้ะแซ่บ <laughs> พี่น้องเอ้ยโอ้ เข้ากัน
หวานข้าวโพดเท่านั้น อืม
นัวข้าวโพด
อืม อืมมาชิมนะ
อ่ะ
ช่วงนี้กำลังวุ่นวายพี่น้องหิวข้าว
<laughs>
สนแซงสนแซงครับ
อืมสู้กับสายฝนเนี่ยจ้ะ
อืม
มื้อนี้
อืม
อื้อหือ กินกับข้าวพี่น้องมื้อนี้บ่มีเส้น อืม กินเส้นหลายมันสิเบื่อกันก่อน
ก็ข้าวบ้านๆหน่อยเลยพี่น้อง อืม
คักขนาดละนี้นี่
กินยังกระแซ่บหรอกพี่น้องเอ้ย คนกินแซ่บ <laughs> อืม
อื้อหือ
อืม อืม
อื้อหือ
อร่อยมากพี่
อืม ปั่นให้กินเด้อบักพริก
อืมอืมอืม
แซ่บบ่น้อ ปลาโถ ทั้งใหญ่ทั้งยาวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
กรอบดีครับ
อืม แอบเผ็ดอยู่เด้อเนี่ย ว่าบ่เผ็ดปานใดเด้ เผ็ดอยู่
เฮ้ย
<laughs> มากินพริกหยวกอันปาปริกาหรือเปล่า อืม
อืม อืม